นี่แหละครับพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับ สีสันหน้าตา อืม หมูสามชั้นคลุกฝุ่นพูดแล้วรู้ซื้อเทขนาดเลยผักก็มาเป็นสวนนี่คือเขาครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ สีสันหน้าตาเป็นไงพี่น้องครับ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ยเพิ่มความอ้วนดีขนาดเลย <laughs> สามสันยังมีแต่มัน นี่แหละครับ สีสันหน้าตาครับ หมูสามชั้นคลุกฝุ่นนะครับ อ่าเมนูนี้บ่าวเมฆตั้งชื่อเอง <laughs> นะครับ ก็คือคล้ายๆกับลาบแหละครับพี่น้องครับ อืม ตั้งชื่อมันเท่ๆไปซะละอืม หมูสามชั้นคลุกฝุ่นนะพี่น้องนะ โอ้ขอทานอยู่ดิ เป็นตาแซ่บ ไปครับไปกินกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ นี่สำหรับวัตถุดิบมื้อนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ วันนี้บ่าวเมฆสิพามาเฮ็ด หมูสามชั้น คลุกฝุ่นว่าสันดี นี่แหละครับคลุกฝุ่น ฝุ่นนั่นข้าวคั่วนี่แหละอืมอืม ก็ลาบหมูสามชั้นแหละครับพี่น้องครับอืมตั้งชื่อให้มันดูดีเนาะหมูสามชั้นคลุกฝุ่น ไป เดี๋ยวไปเห็นกันครับพี่น้องครับ อืม มาครับพี่น้องครับเอามาจวดจานกันเลยนะครับพี่น้องครับลาแบบปรุงกันเลยครับ น้ำปลาครับน้ำปลา นั่นแหละครับตามใจปรารถนาเหมือนเดิม มักรสชาติไหนก็จัดเอาเลยครับพี่น้องครับ อืม ชอบใครชอบมันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ขาดสับ อืม ผงนัวนะครับ ผงนัวกะคือเขา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตวงเนาะ เอาตามชอบ มากไผ่มากมันครับพี่น้องครับ สำหรับบะหมี่ก็ประมาณสองบ้วงอันนี้แหละบ้วงมันเห็นว่าที่น้ำตาลนี่อืมกาว น้ำมะนาวต่อเลยครับมะนาวหวด ครับพี่น้องครับ มะนาวหวดลงไป วันนี้มันบ่าวเมฆจะใช้มะนาวเอ่อ ครึ่งควบลูกนะครับโอเวอร์แมน ลูก ครึ่งควบสองโอเวอร์แมน <laughs> ลูกครึ่งลูกครึ่งอืม ซอแววอีกแล้ว พอเล่นครับพี่น้องครับ มะนาวหวด นะครับประมาณ ลูกครึ่ง ลูกครึ่งลูกครึ่ง มะนาวหวดแล้ว แล้วก็ใส่ หอมแดง โบ๊ะลงไป โบ๊ะลงไป โบ๊ะบ้าลงไป โอ้ นี่ได้หลายอีก โคเลโคเลสักหน่อย อืม เดี๋ยวโคเลโคเลซะหน่อย นะครับให้ผงนัว ให้ผงนัวให้น้ำปลาให้น้ำมะนาวมันเข้ากันสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอืมโคเลแล้ว พริกป่นครับพี่น้องครับเทลงไปอืม ข้าวคั่ว นี่แนวขูฝุ่นปลาเมีย วันนี้เราจะทำหมูสามชั้นคลุกฝุ่น <laughs> นี่ครับหมูสามชั้นเดี๋ยวโคเลก่อนลืมอืม บอกอะไรก็ลืมเลยนะพี่น้องอืม เนี่ยครับ เราก็จะเอาฝุ่นจาก ข้าวคั่วเนาะ เราก็เลยมาตั้งชื่อเมนูว่าหมูสามชั้นคลุกฝุ่น ไงแท้กระลาบแล้วครับพี่น้องครับ อืมเอาสั่งซื้อมันเท่ๆสินี่แหละเนาะอืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเท่ไว้ก่อน นี่ นี่ครับ สีสันหน้าตา หมูสามชั้นคลุกฝุ่นโอ้ย คลุกฝุ่นอีเด้พี่น้องแห้งแก่แช่อยู่บ่มีน้ำจักเม็ด อืมนี่แหละครับพี่น้องครับ ไหน จื้อบ่นี่ โอ้หอมหอมกลิ่นข้าวคั่วหอมกลิ่นมะนาว คือเกายั่วๆคือเกาครับพี่น้องครับ หมูสามชั้นกัน บะหมี่ก็ต้มเองก็มือเนาะอืมคืออยู่พี่น้อง แล้วเราก็ใส่ ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมเปรย์นะครับ พี่น้องอาจจะสงสัยหอมเปรย์คืออะไรผักชีฝรั่งครับ ผักชีฝรั่งที่ฝรั่งไม่มี <laughs> ฝรั่งฝรั่งงงเลย โอ้มันคอยบ่มี ผักชีฝรั่งแบบนี้ อืม บ้านผักชีจีนที่ประเทศจีนก็บ่มี อ่ะเสร็จแล้วครับพี่น้องครับไปใส่จานครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับสวัสดีพี่น้องอยู่กับบ้าเมฆครับวันนี้บ้าเมฆกับพามากินอีกคือเก่าเนาะ บ่บ่หลายอย่างห้างครับพี่น้องครับจวดกันเลยจวดจาดวันนี้มีข้าวเหนียวอุ้ยข้าวเหนียวเหนียวสมซื่อ เนี่ยพี่น้อง หอนๆเลยครับ เอาไปก่อน เหนียวสมซื่อดิ มื้อนี้บ้าเมฆกับในเมนู หมูสามชั้นคลุกฝุ่นนะครับพี่น้องครับ อืม เฮ็ดเองตั้งเองกินเองนักเลงพอ นี่แหละครับสีสันหน้าตาครับ นี่ สามชั้นชิ้นโตๆซิมซิม สุดยอด จิ้มไหมอืม สุดยอด เผ็ดๆ แบบแสนอยู่ก็ครับพี่น้องครับนี่ผักอ่ะ มีพอประมาณเนาะ อุ้ยข้าวเหนียว <laughs> กินมือ โอ้ยข้าวเหนียวส้มซื้อบ่เด้อ เรีย มีอัน หมูหมูแดด สามอันเนี่ยเก้าบาทโอ้เจ้าขายแพงโพด แต่เฮ็ดบ่เป็นก็อยากอยากก็ต้องซื้อกินแล้วเนาะครับพี่น้อง อึ้ง <laughs> บ่ได้เฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่าเราบ่มีเวลาเฮ็ดนะก็ซื้อข้าวเจ้ากินเนาะสามเส้นโอเคละ เส้นละเจ็ดบาท อืม อืมโอ้ยหยาบ <laughs> นี่ดีกว่า นี่นุ่มเบาเมียดีกว่า สุดยอด โอ้ สัตว์ปากพี่เบิ่มหันเงียแตกเลยพี่น้อง สามชั้นคลุกฝุ่น มาครับพี่น้องครับคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อืม เผ็ดขนาดอืม อืม เอาอีกเลย แซ่บ ไปได้ครับพี่น้องครับ แซ่บไปเรื่อยไปบ้างบ้างเรียกว่าหมูสามชั้นคลุกฝุ่นเนาะ เอาหมูไปต้ม สามชั้นไปต้ม มาปรุงแซ่บๆนะแซ่บไปดี มันสิมีความนุ่ม นุ่มของมัน นุ่มของมันหนึบของหนัง แล้วจะมีความอร่อยของเนื้อหมดแล้ว แซ่บไปเรื่อยครับพี่น้องครับ แปดแสนเลย เผ็ดแปดแสน แซ่บแปดแสนห้า นะครับ คลุกฝุ่นเนาะ มันอร่อย เหลือมีผักแพรวครับ กินกับลาบสุดยอดเลย แพรว มือเขาจะปากก็อืมมันจะปากเราเหรอพี่น้อง ผักชีผักชี สุดยอด มือ ไม่รู้แซ่บเลยครับพี่น้องครับ เหนียว โอ้ยเผ็ด เฮ็ดเองเนาะหางจม ไปครับพี่น้องครับคำตัวตัว แซ่บดีพี่น้องโอ้สุดยอดเลย เมนูนี่ก็ได้ เนาะ โอ้ ขอทายเด้อพี่น้อง ผมไปได้หน่อยก่อน <coughs> แซ่บครับพี่น้องครับ อืม ปากว่าเมียก็ออกหลอกเลยอืม ก็ฝุ่นอีกเลย เนี่ยครับ หมูสามชั้น ตอนใหญ่ๆ ผักอีเลิศ แซ่บ ผักซีลาว แซ่บ อืม น้ำประกอบ น้ำประกอบจะที่ตดอืม ครับครับ เหลือแต่เมื่อวานเนี่ยละ ที่กินเมนูนี่นี่ นั่นเสียดายผักอะ เสียดายผักตัววันเหนือไม่เหี่ยว เดี๋ยว มื้ออื่น คือพรุ่งนี้ เราจะมาตำซั่วหมูกรอบกัน กับทาว่าพี่น้องอืม ตำซั่วหมูกรอบมื้อนี้กินหมูสามชั้นซื้อๆไปก่อนอืม โอ้ใจไปเลยครับพี่น้องครับ ขอทานด้วยอืม เห็นไหม มันมันก้อยหมูสามชั้นนั่นแหละ ก้อยแห้งๆแซ่บ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแปดแสน ครับพี่น้องครับ ฝากไว้ กับเมนู หมูสามชั้นคลุกฝุ่นนี่คือสื่อเป็นทางการของบะหมี่ ขอท้ายดีพี่น้องครับอืม สถานที่มีคนเคยเห็นอยู่แล้วเนาะ อืม แต่ว่าบะหมี่เห็ด เด้อพี่น้องเด้อ หมูสามชั้นคลุกฝุ่น เครื่องลาบแห้งๆ โอ้ แซ่บแปดแสน ซีเรา จะว่าเป็นเมนูแรกของโลกอะไรเนี่ยอืม เอาเมนูแรก สามชั้นมันยั่วๆเลย อืม แซ่บแซ่บดีพี่น้องครับ อืม โอ้ ยำก็ได้พี่น้อง อืม สุดยอดเลย พวกแซ่บนี่ ไม่ต้องห่วงครับพี่น้องครับมันบ้าเมฆเด็ดลงมือเห็ดเองกับมือเนี่ยแซ่บ สุเมนูหมดแล้วถึงโม่อยู่ มาเนาะให้เจ้าของกับแซ่บกับของเนาะพี่น้องอืม ทำกินเองจะให้มันถูกใจคนอื่นก็ประมาณเหรอ ถูกใจเจ้าของ เกลือนปืนเสียว่าแซ่บหรือบ่แซ่บกันเรื่องของเพิ่น <laughs> อืม เอาเจ้าของแซ่บพ่อโอ้ยอย่างดอกปอก อืม อืมแต่ที่ตวน หลายมือเลย <laughs> ดูมันเนี่ย นี่ก็แซ่บอยู่ ห่างหนาไปยังนิดนึง อืม อืม แซ่บอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ กินข้าวจริงจังได้ป่ะเนี่ยหมดหลายอยู่ โอ้แซ่บดีครับพี่น้องครับจ้ะ สามชั้นสามชั้นตอนใหญ่ๆเลย เป่งๆไปเดินทางครับพี่น้องครับ ผักหลายๆเนาะเออแซ่บ อืม ซื้อแล้ว อร่อยแซ่บพี่น้อง อืม มีชอบกินผักจริงจังเหรอ เหมือน บ่เลย เหลืออันนี้คือเขา เราเข้าไม่น้อง อืมเมื่อมันกินกับของแซ่บเนาะ มันกินแต่เรื่องอาหาร พริกทอดเนี่ยเผ็ดดีดี จี๊ดขึ้นสมองเลยอืม ไป อู้หลายเรือหลาย มาก เครื่องโลกเนี่ยพี่น้อง หมูสามชั้นไหมได้แล้วหลาย อืมแซ่บ อืมอืม งับ โอ้แซ่บแซ่บสุดๆเลยครับพี่น้อง ฝากไว้ครับเราเป็นเมนู หมูสามชั้นคลุกฝุ่นอ่า ลองไปเห็นเลยเลยครับพี่น้องครับละ ถูกเฮ็ดกับประมาณซ้ำบะหมี่เฮ็ดละประมาณเฮ็ดลาบละพี่น้องอืมแต่ว่าเฮ็ดแห้งๆนะ อืม แซ่บอีหลีพี่น้องครับ สามชั้นต้มเปื่อยๆจักหน่อยดู ยำขาดพูดขาดพูดหมดแล้ว อืม อืมผักแพรวขอทายเลย อืม อืม ครับหอม หอมหินหิน อยากอยู่ข้างล่างไปพี่น้อง โอ้ยนึกขึ้นมา สุดยอดเลยพี่น้องครับเด้งเด้ง เด้งน้ำยังเด้งน้ำมัน <laughs> ครับ อันนี้ครับ สามชั้น เน้นๆเลยพี่น้อง อ๋อบัดนี้ป้าเมฆก็จิตจำได้ไว้กับคำนี้นะครับ สุดท้ายแล้ว ว่าเดี๋ยวบริกวนเวลาพี่น้องเยอะเกินไปเนาะ นี่แหละครับฝากไว้ครับสำหรับ เมนูหมูสามชั้นคลุกฝุ่นเมื่อแล้วตังเองอืมตังเองเอินเอง แต่ถ้าพี่น้องที่เอินว่างเลยครับที่ลาบหนังหมูที่ก้อยหนังหมูแล้วแต่เลยครับสำหรับมองบ้างเมียก็ หมูสามชั้นคลุกฝุ่นเมื่อแล้วมันเท่ดีเดียว เอาครับส่งถ่ายกับคำนี้ แซ่บๆครับพี่น้องครับ